การสุ่มคุกกี้ดาร์กโกโก้หลังจากที่ใจร้าวการันตีไปแล้ว190 ตัว เป็นเหี้ยวะระบบมันเป็น อะไรวะ ฮะมึงบอกกูมาทีดิ10,000 บาทแล้วครับ
10,000 บาทแล้วครับ
สูงถึงราคา 10,000 บาทแล้วครับเย้ ทำไปทำไมไม่เข้าใจตกดาวละ 5,000 บาท stream ที่ช่องใจร้าวทุกวันนะครับผม 1,620 ผมขอคำนวณก่อนถ้าในความเกลือแบบเกลือจริงๆนะ 6,000 บาทเราจะไม่ได้ส้นตีนอะไรเลยนะ
ไม่ได้ส้นตีนอะไรเลยนะ
วันนี้ฉันยอมแพ้จริงๆ 7,000 ของฉันที่สามารถไปกินโอมากาเสะที่แพงที่สุดแบบชิบหายวายวอดได้หมอยของดาร์กโกโก้ ยังไม่สามารถเห็นได้เลย การสุ่มคุกกี้ดาร์กโกโก้หลังจากที่ใจร้าวการันตีไปแล้ว190 ตัวขาดอีก60 ตัวเท่านั้นแต่เหมือนว่า60 ตัวนี้จะทำให้คุณต้องควักตังค์อีกประมาณสัก 3,000 บาทถึงจะครบแต่เราอาจจะดวงดีได้ก่อนหน้านั้นก็ได้ฮะ สรุปตอนนี้เราสามารถสุ่มหาลุงดาร์กโกโก้ได้ทั้งหมด3 ครั้งนะครับผมมากกว่านี้ก็ไม่ค่อยอยากเติมแล้วเปลืองตังค์นะครับนะ ไป
Hello.
ไม่มีลูกตา ไม่ว่าจะวนมาสักกี่รอบ การันตี250ก็ช่างเป็นเรื่องที่น่ากลัวเหลือเกิน แม่งอย่างนี้ทุกรอบเลยอ่ะทุกคนเฮียแม่งแบบคนที่แค่สุ่มแค่ครั้งแรกก็ fail แล้วนะ fail แล้วทุกคนครั้งแรกครั้งเดียว fail เลยเฮีย ไม่มีแม้แต่ลูกตามองอ่ะดวงดีดีบ้าเลย อาจจะได้อีก2 ครั้งเชื่อมั่นในตัวผมไหมทุกคน ผมไม่เชื่อครับสิ่งที่ผมเชื่อว่าผมจะได้การันตี250ครับ ขอเห็นตาได้ไหมอ่ะ
Nope.
Why ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ รู้ไหมไอ้250ตัวที่ผมสุ่มมาเนี่ย ผมไม่เห็นลูกตามาประมาณ 5-6 รอบแล้วนะไม่มีตาไม่เป็นไรแต่อย่างน้อยมีใจให้กันก็พอเข้าใจปะอย่าพูดว่าเชื่อในการันตีให้เชื่อในเงินที่มึงเติมเข้าไปเฮ้ยเรายืนพื้น 7,000 นะทุกคนยืนพื้น 7,000 นะให้ได้มาหนึ่งอันได้มาหนึ่งอันได้มาหนึ่งอันอีกวันอย่างน้อยนะนายอาจจะไม่ให้ดาโกโก้เราแต่กูขอเหอะให้กูเห็นตาแดงมึงก็ยังดีนะขอร้องขอตาแดงก็ยังดีแค่ตาแดงก็ดีใจแล้วอะแค่ตาแดงก็ดีใจแล้วจริงๆจริงๆขอตาแดงขอร้องขอตาแดงขอตาแดง อย่าหาว่ามันไม่มองผมนะนี่คือเราต้องดีใจกับตาแดงแล้วไม่ขอตาหวานอย่าขอตาหวานขอไปก็ไม่ได้นม อันนี้649ถือว่ายืนพื้นโอเค อันนี้คิด649ไปก่อนเฮ้ย อันนี้จบเลยนะ 3,500 ไม่แต่มันเติม 1,300 มันไม่ได้เพชรไงถ้าเติมอันอื่นเรายังได้เพชรเอาไปสุ่มคราวหน้าใช่ป่ะทุกคนผมว่าไงอันหน้าก็อันอื่นก็คุ้มกว่านะคิดซะว่าเติมเผื่อคราวหน้าอันนี้คุ้มกว่าถ้า 1,500 เราไม่ได้เพชรแล้วราคามันต่างกันประมาณ100 200ใช่ป่ะ100 200แล้วเราได้เพชรมาเพิ่มด้วยไงก็คุ้มป่ะอย่าให้เกมหลอกเราประเด็นทั้งหมดที่มีในการคำนวณทุกอย่าง ผมอาจจะซื้อแค่แพ็ค 1,200 แล้วผมได้เลยก็ได้อย่ามาดูถูกว่าผมจะต้องโดนการันตีตลอดได้ปะ ไม่ชอบเอา649ก่อนเอา649 649และ849การเติม649ครั้งที่1ตอนนี้ดาร์กโกโก้มูลค่า 7,649 แล้วนะครับนะมาดูว่า ลุงของแกจะพาเราไปได้ไกล ขนาดไหนจะเราท่าการตลาดของจริงครับของจริงครับ ไอ้ควายเอ้ยมึงเลิกมาลูกกระตาตัวเดียวได้ปะ เบื่อเว้ยต้องเท่าไหร่ถึงจะพอ ฮะ ฉันหยุดแล้วแล้วเธอ หยุดได้ไหม พี่สามารถเอาเงิน 7,000 ไปกินชาบูดีๆได้ถูกต้องครับเราสามารถไปกินอะไรที่แบบว่า แบบสักครั้งหนึ่งในชีวิตอะกับราคา 7,000 เงี้ย แต่ไม่เป็นไร ถ้ามันเป็นความสุขของทุกคนอะผมก็พร้อมที่จะ ถวายหัวใจครับถวายหัวใจครับ
หัวใจ
ชาบูเอ๋ย เราอย่าเพิ่งเจอกันนะช่วงนี้จริงๆเราอย่าเพิ่งเจอกันไปรวมร่างอยู่กับดาร์กโกโก้กูก่อนแล้วกันการเติม649ครั้งที่2ตีง่ายๆตอนนี้ดาร์กโกโก้ 8,300 บาทอย่างน้อย240แล้วได้ ก็ยังถือว่าโอเคนะครับ เป็น วะระบบมันเป็น อะไรวะ ฮะมึงบอกกูมาทีดิมึงเป็นเหี้ยอะไรกับการที่จะเอาคุกกี้โผล่มาตัวเดียวฮะ มึงเป็นที่ไอดีกูคนเดียวใช่ไหม คนอื่นมันเป็นไหมผมถามจริงนะคนดูคนอื่นมันเป็นไหมลูกกระตาเนี่ยกูไม่เห็นมากี่รอบแล้วตอนนี้สปอนเซอร์เกลือเข้าผมได้นะเข้าผมได้เลยครับ ไม่ต้องเอาวิญญาณมาปลอบใจกูไอ้เปรตกูสองแม่งหรอกผมสายฟรีได้ดาโกโก้แล้วครับดีใจด้วย การเติม649ครั้งที่3มูลค่าตอนนี้ตีไป 9,000 บาทสำหรับดาร์กโกโก้ผมอยากจะรู้มากนะทุกคนว่าตั้งแต่ผมไอสุ่มไอดาร์กโกโก้มาเนี่ยไอ250ตัวเนี่ยผมเห็นตาหวานกี่รอบวะอ่ะลองกดขำๆนะตอนนี้เรามี 1,100 แสงลองกดให้มันแบบลงตัวสักอันหนึ่งเพื่อได้ ได้ก็ควายหวังอะไรลมๆแรงๆวะกูไม่เข้าใจไปหวังอะไรมันวะ ทุกคนครับช่วยกันอธิษฐานพร้อมกัน10ตัวสุดท้ายนี้ขอตาหวาน นะครับ เติมประมาณ 2,000 บาทไอ้เชี่ยตาหวานยังไม่เห็นนะเกินไปอ่ะคือเกินไปจริงเกินไปมุ้ย เกินไปมุ้ย เออแม่ง dark แม่ง dark มากคุกกี้ dark โกโก้แม่ง dark มากมาจาก DC ช่วย dark ขนาดนี้ขอบคุณทุกคนที่คอยสนับสนุนกันมา ขอบคุณตัวผม ที่ตั้งใจทำงาน จนสามารถหาตังค์มาเติมได้ ขอบคุณดวงของผมแม้ว่าอาจจะสุ่มไม่ได้ดาร์กโกโก้แต่ก็ยังสุ่มได้ตัวอื่นขอบคุณพ่อแม่ที่ให้กำเนิดผมขึ้นมาขอบคุณเพื่อนๆขอบคุณพี่น้องที่รักในตัวผม ขอบคุณทุกคนมากๆขอบคุณแฟนผม ขอบคุณ ลูกเพจแบบจากใจจริงแต่ไม่ขอบคุณเกมครับไอ้เวร
Emotional damage.
If you hold the sword, don't
แม่งเอ้ย
play.
กูต้องดีใจไหมเฮ้ย คุณลูกดาโกโก้โคตรเท่เลยครับว้าว
Leads to bitter consequences.
พลังอันแข็งแกร่งย่อมมาพร้อมกับความรับผิดชอบที่ขมขื่นใช่กูขมขื่นมากไอ้เชี่ยไม่ได้เกี่ยวกับพลังหรอกเกี่ยวกับตังค์ที่ต้องไปเติมมึงเลยวายตัวเขาตีน แพ้ผาย 9,000 9,000 ทุกคนเสียตัวเดียว 9,000 บ้าหรือเปล่าจุดแข็งไม่เล่นจุดอ่อนเติมตลอดนี่คือแล้วคือคิดดูนะมีใครเหมือนผมปะเติมแล้วไม่เล่นอ่ะเอาดิคือผมเติมอย่างเดียวอ่ะแต่ไม่สู้อ่ะหนึ่งดาวไม่เอา
It must not be
พอ เป็นทาสการตลาดกันไม่พออีกใช่ไหม มองหน้ามันยังเป็นทาสการตลาดไม่พอใช่ไหมฮะ พอ10,000นะเว้ย ฮัลโหล803เศษไอ้เหี้ยมันเป็นแบบเอาอันนี้ผมสาบานเลยทุกคนผมอะพูดเลยเว้ยผมมาพูดกับแฟนผมเลยว่า เนี่ยเพิ่งโดน 7,000 นะไม่ได้เลยนะแล้วจะไม่กลับมาเติมตัวนี้อีกแล้วแต่พอกลับมาเปิดปุ๊บแม่งเห็นแบบเฮ้ยอีกแค่30ตัวเอง move on ซะจำคำพูดผมไว้เล่นเกมได้แต่อย่าให้เกมเล่นเรา
แต่อย่าให้เกมเล่นเรา
ผมต้องเป็นตัวอย่างของสังคมที่ดีในการที่ไม่มัวหมองไปกับ สิ่งยั่วยุทั้งหลายนะ ไม่รักลูกเพจไม่ตอนนี้ผมต้องถามว่าลูกเพจเนี่ยมึงไม่รักกูแล้วเหรอฮะกูโดนไป10,000กันนะผมเอาตังค์ไปสุ่มเอเปกดีกว่านี่ขนาดเราไม่ให้เกมเล่นเรานะแต่เราโดนไป 9,000 นะเกมเล่นเราไปแล้ว 9,000 นะเรายังกล้าหน้าด้านพูดอีกว่าเกมไม่ได้เล่นเรานะกูยังกล้าพูดนะเจอบอกว่าตาบอด10 กว่ารอบติดนี่กูร้องไห้เลยนะอุ้ยเชี่ย ทำไมเป็นคนแบบนี้ผมจะกดเปลี่ยนเกมอยู่แล้วขอบคุณ 10,000 ดาว นะครับผม ของคุณฟ็อกซี่นะครับนะฮะเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผมขอเก็บเศษคำพูดที่ผมพูดว่าผมจะไม่เติมกลับมาก่อนนะครับก่อนดี ผมจะมาสุ่มอีก3เศษนะครับผมให้ครบกับที่มันควรจะเป็นนะครับอีกแค่1ดาวเราจะรออะไรจริงไหมต้องสุ่มสิเห็นแล้วขัดหูขัดตาไตห่าจริงป่ะ เอ้ยเอ้ย เรื่องเงินช้าต้องเข้าใจผมเอ้ยแม่งไง10,000 บาทไป10,000 บาท1ดาว <laughs> แล้วดูแล้วผมจะไปอวดใครได้เฮ้ยไอ้เค กูเพิ่งสุ่มดาร์กโกโก้ ในราคา 10,000 บาทมาวะไอ้เหี้ยเคนี่ด่ากูจะไอ้ควาย <laughs> ซื้อสุ่มทำเหี้ยแล้ว <laughs> โดนด่าชัวร์ก็ตอนนี้นะครับทุกคน ดาร์กโกโก้ของใจร้าวได้พุ่ง สูงถึงราคา 10,000 บาทแล้วครับ
10,000 บาทแล้วครับ
สูงถึงราคา 10,000 บาทแล้วครับเย้ ทำไปทำไมไม่เข้าใจตกดาวละ 5,000 บาทขอแบบดีใจสุดชีวิตขอทุกคนแบบเฮแบบสุดชีวิตนะแบบไม่ได้มีการแบบการันตีเลยนะโอเคปะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย ดาโกโก้1ดาวกับทุกคนครับ เฮ้ย มาได้ไงอะมาได้ยังไงงงจัง มึงยังมีแพ็กเกจรับ 1,400ให้กูอีกเหรอ ผมว่านะผมเติมคนเดียวล่ะบริษัท Cookierun สามารถดำเนินการต่อได้อีกปีหนึ่งเงินสะพัดเลยมีคนอย่างกูเนี่ยเงินหมุนเวียนสะพัดเลยไอ้แม่งแพ็คแม่งมารัวๆอารมณ์เหมือนแบบอ่ะมึงสุ่มได้ใช่ไหมสุ่มได้ใช่ปะ สนใจอีกแพ็คหนึ่งไหมครับเฮียนี่ประกันปะเนี่ยมึงเป็นคนขายประกันปะเนี่ยเฮียมึง โอ้โหบ้าบอยเฮียมึงขายไม่หยุดเลยขายเก่งเกินสู้ชีวิตมากผมสู้ชีวิตมากนะแต่แพ็กเกจมันสู้กับผมกลับเลย ระบายความเครียดตัวระบายความเครียด คิดว่าเก่งมากทุกคนไอ้ที่มันเก่งมันเก่งจริงๆนะ